ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเคล็ดลับดีๆ ที่ต้องมีไว้ในบ้าน รีบหาเก้าภาพมงคล ควรมีติดบ้าน ช่วยเสริมบารมี โชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง เพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวย เราทุกคนล้วนใช้เวลาเกินครึ่งหนึ่งของชีวิต อาศัยอยู่ในบ้าน และบ้านก็คือสถานที่แห่งความภาคภูมิใจ ที่เรามีโอกาสสร้างได้ เพียงไม่กี่ครั้งในหนึ่งชีวิต บ้านจึงเป็นพื้นที่ที่เราต้องพิถีพิถัน ตั้งแต่เริ่มสร้าง เพื่อให้ได้บ้านที่อยู่สบายที่สุด และเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเรามากที่สุด ดังนั้น การสร้างบ้านตามหลักฮวงจุ้ย ถือเป็นศาสตร์การสร้างสมดุล การเคลื่อนที่ของลมและน้ำ ซึ่งเป็นพลังงานของธรรมชาติ โดยการกำหนดที่ตั้งและทิศทางให้เหมาะสม เพื่อให้เกิดความมงคล เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย และสุขภาพอันแข็งแรงสมบูรณ์ให้กับเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัยได้อีกด้วย ฮวงจุ้ยบ้านมงคล จึงเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านไม่ควรมองข้าม ตั้งแต่เริ่มวางแผนสร้างบ้าน เพื่อป้องกันปัญหาการตามรื้อตามแก้ ให้ตรงฮวงจุ้ยในภายหลัง การออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านที่สวยงามหรูหรา แค่เป็นบ้านธรรมดา แต่เพียงแค่จัดระเบียบให้ถูกต้องตามหลักการ เชื่อว่าเรื่องเหล่านี้สำคัญมาก หากทำได้ บ้านนั้นก็จะอยู่เย็นเป็นสุข เงินไหลนองทองไหลมา เราก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ อย่างแรกคือ บ้านต้องโปร่ง โล่ง เพื่อรับลม รับทรัพย์เข้าบ้าน การออกแบบตัวบ้านจะต้องมีความโปร่งโล่งสบาย จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของลม และอากาศภายในบ้านมีการไหลเวียน ดังนั้น การวางตำแหน่งของประตูหน้าบ้าน จึงถือเป็นหลักสำคัญของฮวงจุ้ยบ้านมงคล เพื่อเปิดรับลมที่จะนำพาพลังงานที่ดีเข้ามาในบ้าน ทำให้เจ้าของบ้านอยู่สบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตใจที่ดี ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เกิดความมั่งคั่งตามมา สอง บ้านต้องมีแสงสว่าง เพื่อดึงดูดพลังงานที่ดีเข้าบ้าน จะช่วยขับไล่พลังงานลบ การออกแบบบ้านให้ได้รับแสงสว่างที่พอดีในช่วงเวลากลางวัน โดยเฉพาะแสงธรรมชาติ นอกจากช่วยประหยัดพลังงานให้กับบ้านแล้ว ยังสร้างพลังงานที่ดี ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกสดชื่น และเกิดความคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต และที่สำคัญในเวลากลางคืน ควรติดไฟเพื่อให้มีแสงสว่าง ช่วยขจัดความอึมครึมและพลังงานที่ไม่ดี รวมทั้งป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ หรือผู้ไม่หวังดีไม่เข้าสู่บ้าน สาม รั้วบ้านจะต้องสูงพอดี เพื่อเป็นเกราะคุ้มภัย ตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีนั้น รั้วบ้านควรมีความสูงที่พอเหมาะ ไม่สูงเกินไป เพื่อให้มีลมและพลังงานหมุนเวียนเข้ามาในตัวบ้านได้อย่างสะดวก รวมถึงหลีกเลี่ยงการนำเหล็กปลายแหลม หันเข้ามาในตัวบ้าน เพราะจะเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรค และการทิ่มแทง สี่ การเคลื่อนไหวของสายน้ำ เสริมความมั่งคั่ง บ้านมงคลควรมีการเคลื่อนไหวของน้ำ อาจเป็นบ่อน้ำขนาดเล็ก น้ำพุ หรือน้ำตกที่วางไว้ทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือทิศเหนือ เพื่อนำพาความโชคดี และความมั่งคั่งเข้าสู่บ้าน และสร้างพลังงานน้ำให้ไหลเวียน อันจะทำให้อากาศภายในบ้านเคลื่อนตาม การไหลเวียนอากาศจึงดีตามไปด้วย และ ห้า ประตูหน้าบ้าน ประตูนี้เป็นทางเปิดทรัพย์ รับโชค ประตูทางเข้าบ้านถือว่าเป็นด่านแรก ที่ต้อนรับพลังงานที่ดีให้เข้ามาสู่ตัวบ้าน ฉะนั้น การตั้งทิศทางของประตูทางเข้าบ้าน จึงต้องไม่ตรงกับหน้าต่างบานใหญ่ และประตูบานอื่นๆในบ้าน โดยเฉพาะประตูห้องน้ำและบันได และลักษณะการเปิดประตูเข้าบ้าน ควรเป็นการผลักเข้า เพื่อผลักพลังงานดีๆเข้าสู่ตัวบ้าน และควรจะจัดระเบียบทางเข้าบ้านให้สะอาดตา ไม่วางของเกะกะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างบ้าน คือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้บ้าน เสริมความมั่งคั่ง สร้างความมั่นคง และความแข็งแรง นำพาโชคลาภ และทรัพย์สินเงินทอง มาสู่เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย ท่านผู้ฟังครับ ไม่เพียงแต่หลักการออกแบบบ้านตามการเคลื่อนไหวของพลังงานธรรมชาติเท่านั้น การแต่งบ้านก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะนอกจากจะทำให้บ้านสวยงาม และน่าอยู่มากขึ้นแล้ว ถ้าเราแต่งอย่างถูกวิธีตามหลักฮวงจุ้ย ก็เชื่อว่าจะสามารถเสริมดวงในเรื่องโชคลาภและดวงทางด้านการเงินได้ดีอีกด้วย กับเก้าภาพมงคลควรมีติดบ้าน เสริมบารมี มั่งคั่ง ร่ำรวย บ้านใดยังขาดให้รีบหาไว้ให้มีติดในบ้าน ภาพแรกคือภาพต้นไผ่ ต้นไผ่เป็นไม้ที่มีใบเขียวตลอดปี แม้ในฤดูหนาว ต้นไผ่ก็จะไม่แห้งตาย ลำต้นตรง และเมื่อโดนลม ต้นไผ่ก็จะเอ็นอ่อนพลิ้วไหวไปกับสายลม ตามความเชื่อ ต้นไผ่หมายถึง ความก้าวหน้า การเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่หยุดยั้ง ความซื่อสัตย์ไม่คดโกง ตำแหน่งการติดตั้งนั้น ควรติดไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งข้อควรระวังคือ ห้ามเป็นภาพต้นไผ่ที่ลำต้นแตกหัก ภาพที่สอง ภาพเรือสำเภา เนื่องจากในสมัยก่อน การค้าขายต่างแดน ต้องใช้เรือสำเภาเป็นพาหนะในการขนส่งสินค้า จึงทำให้เรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง ซึ่งตามความเชื่อหมายถึง การทำมาค้าขายที่ราบรื่น ไร้อุปสรรค มีเงินทองมั่งคั่ง ได้ผลกำไรงามนั่นเอง ตำแหน่งของการนำมาติดตั้งในบ้านนั้น โดยส่วนใหญ่นิยมติดตั้งทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อช่วยเสริมพลังฮวงจุ้ย แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ห้ามเป็นภาพที่หันหัวเรือออกนอกบ้านโดยเด็ดขาด ภาพที่สาม ภาพช้าง ช้างเป็นสัตว์แห่งความสมบูรณ์ ความใจดี ไม่เบียดเบียนใคร ตามความหมายช้างนั้นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และลักษณะที่สูงใหญ่ของช้าง ตามหลักฮวงจุ้ย เปรียบเหมือนภูเขาสูงใหญ่ ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ และความกระตือรือร้น ตำแหน่งการติดตั้งนั้น ควรติดภาพช้างไว้ทางทิศใต้ จะช่วยให้กระตุ้นความกระตือรือร้นในการทำงาน ถ้าติดทางทิศเหนือ จะช่วยกระตุ้นโชคลาภ ติดทางทิศตะวันออก ช่วยเสริมความมั่นคงในหน้าที่การงาน และติดทางทิศตะวันตก ก็จะช่วยเสริมเรื่องเงินทอง แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ต้องเป็นรูปช้างหันข้าง และไม่หันออกนอกบ้านด้วย ภาพที่สี่ ภาพมังกร มังกรถือเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีน ทั้งยังเป็นสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ บารมี ความรุ่งเรือง ความแข็งแกร่ง ตั้งใจและอดทน หากเป็นภาพมังกรเหยียบเมฆแล้วนั้น จะสื่อถึงอำนาจบารมี การเป็นผู้นำ ส่วนตำแหน่งของการติดตั้งไว้ในบ้านนั้น ควรติดตั้งไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน และให้หันหน้าเข้าด้านในบ้านด้วย ข้อควรระวังก็มีอยู่ว่า ห้ามติดตั้งไว้ในห้องนอนเป็นเด็ดขาด ภาพที่ห้า ภาพนกยูง นกยูงเป็นสัตว์ที่มีความสวยงาม และด้วยลวดลายของหางที่เหมือนดวงตา จึงมีความเชื่อว่า นกยูงเป็นสัตว์ที่มีหนึ่งพันดวงตา ที่ช่วยจับตามอง และปัดเป่าความชั่วร้าย ตามความเชื่อมงคล นกยูงจะช่วยป้องกันการทรยศ ไม่ซื่อสัตย์จากบริวาร ลูกน้อง และหุ้นส่วนทางธุรกิจ อีกทั้งยังช่วยเสริมความเจริญในด้านการเงิน ซึ่งตำแหน่งของการติดตั้งนั้น ควรติดตั้งไว้โถงทางเดินเข้า หากใครอยากเสริมเรื่องความรัก ก็ให้ใช้ภาพนกยูงคู่ หรือนกยูงรำแพน แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ระวังอย่าให้ภาพเก่าหรือสกปรก เพราะจะทำให้เกิดความอัปมงคลขึ้นได้ ภาพที่หกเป็นภาพของปลาคราฟ ปลาคราฟเป็นสัตว์ที่มีนิสัยชอบว่ายทวนน้ำ นี่ก็เปรียบเสมือนการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค จึงเป็นสัญลักษณ์ของผลกำไรจากการทำธุรกิจ การไหลเวียนของลูกค้าที่เข้ามา และความสำเร็จ ซึ่งจำนวนปลาในภาพที่เป็นมงคลนั้น คือ เจ็ด แปด หรือ เก้า ตัว โดย เจ็ด ตัวนั้นเป็นเลขมงคลของชาวญี่ปุ่น แปด ตัวเป็นเลขมงคลของชาวจีน และ เก้า ตัวเป็นเลขมงคลของชาวไทย ซึ่งตำแหน่งการติดตั้งนั้น ควรติดตั้งไว้ผนังด้านทิศตะวันออกของร้านค้า หรือด้านขวามือของโต๊ะเก็บเงิน แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ห้ามติดภาพเหนือเตียงนอน เพราะปลาเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่นิ่ง จะส่งผลให้การเงินรั่วออก ควบคุมไม่ได้ มีรายจ่ายเกิดขึ้นมากมาย และการนอนหลับก็จะไม่สนิทดีพอ ภาพที่เจ็ด คือภาพตะกร้าผลไม้ ผลไม้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ หากจะให้ดีในภาพควรมีผลไม้ดังนี้ หนึ่ง กล้วย ซึ่งหมายถึงการกวักโชคลาภเข้ามา การมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง สอง แอปเปิล หมายถึงความสันติสุข สาม สาลี่ หมายถึงโชคลาภเงินทอง สี่ ส้มสีทอง หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นมงคล ห้า องุ่น หมายถึงความเพิ่มพูนเงินทอง ส่วนตำแหน่งที่จะติดตั้งในบ้านนั้น ก็ควรติดตั้งในห้องอาหาร แต่ข้อควรระวังก็มีอยู่ว่า ควรหลีกเลี่ยงภาพผลไม้ที่แห้งเฉา ภาพที่แปด คือภาพน้ำตก น้ำตกเป็นสถานที่ที่มีการไหลเวียนของพลังงาน ตามความหมายมงคล เป็นสัญลักษณ์ของการเรียกโชคลาภเงินทอง ลักษณะของน้ำตกในภาพ จะต้องมีแอ่งน้ำรองรับ สำหรับร้านค้า แนะนำว่าให้ติดภาพวาดที่เป็นรูปน้ำตก ทะเล ลำธาร หรือแม่น้ำไว้หลังโต๊ะ หรือเคาน์เตอร์เก็บสตางค์ เพื่อให้สายน้ำเรียกโชคลาภเงินทองเข้าร้าน แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ติดตั้งไม่ให้สายน้ำในภาพไหลออกนอกร้านค้า หรือนอกบ้านเป็นอันขาด ในภาพด้านปลายของน้ำตก ควรมีแอ่งน้ำรับรอง และต้องไม่เอ่อท่วมออกมา และภาพที่เก้า ภาพม้าแปดตัว ม้าเป็นสัตว์ที่มีความว่องไว ไม่นิ่งอยู่กับที่ เต็มไปด้วยพลังงาน ตามความหมายมงคล หมายถึงการประสบความสำเร็จทางธุรกิจ การค้า การเลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว จำนวนของม้าในภาพควรมีแปดตัว นั่นหมายถึงความสำเร็จจากทุกทิศ ทั้งแปดทิศ และควรมีท่วงท่าที่กำลังวิ่ง และก้าวกระโดดจะดีอย่างยิ่ง และในรูปม้าทั้งแปดตัว ควรมีท่าที่ไม่เหมือนกันด้วย ตำแหน่งของการติดตั้งนั้น ควรให้ตัวม้าวิ่งเข้าบริษัท หรือวิ่งเข้าตัวบ้าน เพื่อเรียกโชคและเงินทองให้ไหลมาเทมา แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า ไม่ควรติดตั้งภาพในทิศทาง ที่มาวิ่งออกนอกบริษัทหรือนอกบ้าน เพราะจะหมายถึงเงินทองที่รั่วไหลออก ท่านผู้ฟังครับ การเลือกภาพมงคลเสริมดวงนั้น นอกจากเรื่องความสวยงามแล้ว ความเชื่อเรื่องการเสริมดวงชะตาชีวิต ในด้านต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย การเลือกภาพที่เหมาะสม เพื่อนำมาตกแต่งบ้านด้วย หากใครที่ชื่นชอบเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ย ชอบงานศิลปะสวยๆ และอยากตกแต่งบ้าน เพื่อเสริมความมั่นใจทางด้านการเงิน การงาน ความรัก นี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจดู หากท่านเชื่อและศรัทธา ก็ลองนำเคล็ดลับดีๆ ที่ได้นำมาบอกกล่าวในวันนี้ ไปทำดู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลองทำดูไม่เสียหายครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ